ก็สวัสดีครับ ก็เหมือนเคยครับ พักเที่ยงครับ ที่ประจำครับ นี่ที่ประจำครับ เงียบๆนะครับ ดูธรรมชาติไปครับ ดูปลาไปครับ แล้วก็ มานั่งนะครับ อัดคลิปนะครับ <coughs> ในส่วนของ การพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับเรื่องไก่ชนนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ <coughs> อย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมอัดคลิปไปเมื่อวาน ก็ ไปรับตัวมาคู่เกิดตัวเยียสีเทานะครับ ไปรับมา ก็ตามคาดครับ พี่เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยมีแต่คนโทรหา แล้วก็มีแต่คนเข้ามาที่บ้านเพื่อที่จะมาเอาตัวคู่เกิดตัวนี้ นะครับ มาเอาคู่เกิดตัวนี้ ซึ่ง <coughs> พี่เขาเนี่ยก็ รีบบอกผมเลยนะครับว่าถ้าจับคู่เกิดมันได้เนี่ยก็จะ รีบมาให้ผม เพราะว่ากลัวเขาจะเอาไป แล้วก็ผมถามมาแล้วว่าตัวเมียมันมีกี่ตัวนะครับ เมื่อวานแบ่งไปประมาณ2ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แสดงว่าตัวเมียอยู่ที่พี่เขาอีก2ตัว อยู่ที่ผม1ตัว และแบ่งไปอีก2ตัว นะครับ แสดงว่าคอกนั้นน่ะ มีตัวผู้น้อยนะครับ แล้วก็ มีตัวเมียเยอะ คู่เกิดของมันก็ เลี้ยงนะครับ เลี้ยงออกละ รอ วันไหนไม่รู้เดี๋ยวเขาจะส่งข่าวมานะครับ คู่เกิดตัวเยียสีเทา นะครับ ก็รับมาเมื่อวาน นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ <coughs> ถ้าอยู่ในมือซุ้มใหญ่ๆนะครับ มันไม่ได้ราคานี้หรอกครับ มันไปไกลแล้วครับ ไก่อะไรครับ โดน ตีเข้าที่หูดำนะครับ เหมือนเป็นอัมพาตเลยนะครับ ประมาณ3นาทีครับ แล้วก็โดนสองรอบ 2ครั้งใน1อันนะครับ แล้วก็ลุกขึ้นมา เหมือนคนเป็นอัมพาต แล้วค่อยๆหาช่องแก้ เหลี่ยม แก้ปัญหาเฉพาะหน้า <coughs> แล้วก็กลับไปตีนะครับ จนกลับมาชนะอัน2เพื่อนๆคิดดูมันเป็นไปได้ไงครับ นี่แหละครับ มัน ไม่เห็นนะครับ สนามใหญ่ผมก็ไม่เห็นนะครับ สนามใหญ่ผมไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ครับ อาจที่อื่นอาจจะมีนะครับ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่เห็นนะครับ สนามใหญ่ที่ผมไปทุกครั้งนะครับ ผมไม่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะชนแสน ชนล้านอะไรต่างๆนะผมไม่เห็น แต่เนี่ยผมเห็นเลย คือแบบ ตุ๊บเข้าที่หู <coughs> นอน ตอนแรกนึกว่าตุ๋ยไปแล้ว นะครับ ชักนึกว่าตุ๋ยไปแล้ว นะครับ แต่ กลับกลายเป็นค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้น แล้วก็ยืนเหมือนแบบ เพื่อนๆเห็นไอ้ลูกยีราฟหรือลูกวัวลูกอะไรที่มันเกิดใหม่ลูกกวางอะไรต่างมันขามันอ่อนประมาณนั้นนะครับ มันโดนตีหูเสียขา และที่สำคัญปุ๊บเนี่ยมันค่อยๆฟื้นตัวมา แล้วก็หาเชิง คล้ายๆว่าแก้วิธีตีหาช่องตีแบบ ไม่ครบองค์ประกอบนะครับแบบขาสั่นๆครับเตะไปด้วยล้มไปด้วยตีไปด้วยล้มไปด้วยแบบนั้นนะครับแล้วค่อยๆกลับมากลับมากลับมาครับ โอ้ ตัวนั้นก็ แม่นจัดเกินตีแต่หู จุดอื่นก็ไม่ตี นะครับ แล้วก็ มันมีความพยายามมันครับไก่ตัวเนี้ย นะครับมันมีความพยายามของมัน และที่สำคัญ มันกลับมาชนะได้ มันเป็นอะไรที่แบบหักปากกาเซียนนะครับแล้วก็ติดตาเซียนนะครับ แล้วก็ น่านำไปพัฒนาอย่างยิ่ง นะครับตอนนี้ผมก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับ ผมก็ วางคิวไว้เลยว่าผมจะเอาเข้ากับตัวไหน นะครับซึ่งผมเนี่ยก็มีหลักๆที่พิเศษของผมก็จะมีนฤนาถ1ตัวละแล้วก็ฉมวกเพชร1ตัว ใครที่ <coughs> ติดตามและเป็นเพื่อนผมจะรู้นะครับว่า นฤนาถ กับฉมวกเพชรเนี่ยเชิงชนเป็นยังไงนะครับนฤนาถนี่คือเชิงชนไม่สวยนะครับแต่ตีย้ำแผลนะครับบอกไว้ก่อนนะครับตีย้ำแผลตีเหมือนกับคู่เกิดตัวเยียที่ผมแบ่งมาเนี่ยแหละ นะครับตีแล้วหดตีแล้วให้ตายเป็นข้อเป็นข้อไปและที่สำคัญนฤนาถมันตีแต่ตานะครับ ไม่งั้นผมไม่ตั้งชื่อเหมือนนฤนาถตาแดงหรอกครับนักมวยครับที่ฉายาเขานะครับ เพราะว่าผมลองมาหลายตัวมันก็บอดจริงๆครับ แล้วก็ที่บอดก็คือตาซ้ายอย่างเดียวครับ เนี่ยแหละครับผมก็เลยเอาย้ำแผล เบอร์แข้งตีลึกกระดูกดีเหมือนกันใส่กันนะครับตัวเนี้ย นะครับมันจะออกมายังไงผมไม่รู้แหละแต่ผมตั้งใจไว้เป็นแบบนี้นะครับ 80% ผมว่าไม่พลาดนะครับ หรือ 90% ผมก็กล้าพูดได้นะครับ และยิ่งตัวเยียตัวเนี้ยมันมีแข้งหน้าด้วย นะครับหางปุ๊บมันก็เตะนฤนาถก็เตะเหมือนกัน นะครับ แต่ที่สำคัญคือเบอร์แข้งกับความแม่น นะครับแต่นฤนาถจะช้าเรื่องของปาก นะครับปากการเข้าทำ นะครับแต่ตัวเยียตัวเนี้ยจะเข้าเวย เข้าเวยอะเขาเรียกว่าอะไรเข้าทำไวนะครับปากไวตีนไวบ้านผมกับปากไวตีนเวยอะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็เอามาใส่กัน ส่วนฉมวกเพชรนะครับฉมวกเพชรนี่คือเป็นพม่าแข้งหน้าครับ ตีแต่หูเหมือนกัน นะครับแต่ใช้ปากไม่เท่าไหร่ นะครับแต่แข้งเปล่าเนี่ยครับหวังผลได้นะครับ 90% นะครับ ถ้าขึ้นไป 10 นะครับจะถูก 9 นะครับ อันนี้คือฉมวกเพชรนะครับ และ ไก่ที่จะมาเอาคางมานะครับไม่ได้ครับ มันลอดครับ มันลอดยิง โยกยิง ยอกยิง นะครับ มันเป็นสไตล์นี้ครับและที่สำคัญเนี่ยมันแข้งเปล่ามันจัดมันแม่นนะครับขึ้นทีแล้วมันหวังผล มันไม่ใช่ <coughs> เป็นไก่เหมือนที่เขาพัฒนามาคือแบบยิงไปทั้งตัวนะครับยิงไปทั้งตัวเนี่ยตัวนั้นผมก็ชอบนะครับถ้ายิงแบบเนี้ยแต่ผมพ่อออกมามันดันไม่ยิงทั้งตัวครับมันเป็นไก่1 2มันถอยหลังอะ หน้า3หลัง2แล้วมันยิง ลอดยิง ลอดยิงแล้วมันโดนครับมันโดนแต่หู นะครับ ก็ เสริม ในส่วนของ สายเจ้าเยียเทานะครับเข้าไปในส่วนของกระดูก นะครับแล้วก็การเสริมเรื่องของการใช้ปากเข้าปากไว นะครับปากไวตีนไวเข้ามาอีก นะครับเพราะว่านฤนาถปุ๊บ มันมีความช้าแต่เบอร์แข้งมันหนักอยู่ละ นะครับความแม่นมันมีอยู่ละเสริมตัวนี้เข้าไป ส่วนฉมวกเพชรเนี่ย นะครับแข้งหน้าตัว เยียสีเทาผมก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่จะเสริมในส่วนของการใช้ปากไวตีนไวของตัวเยียสีเทาแล้วก็เรื่องของโครงสร้างของกระดูก เอามาเสริมอีกนิดนึงซึ่งฉมวกเพชรกระดูกง่อนน่าจะน้อยกว่านฤนาถ นะครับ เนี่ยแหละครับที่ผมจินตนาการไว้ผมจะใส่แค่2พ่อพันธุ์ของผมแค่นั้นเอง นะครับ ซึ่งก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับซึ่งที่ผมอัดคลิปมาตั้งแต่ผมได้ ไอ้นฤนาถมาเนี่ยผม พูดไปยังไม่มีผิดเลย <coughs> ตั้งแต่ ได้มาแล้ว เอาไปปั้น เอาไปลอง ที่ชมรมต่างซุ้ม นะครับ แล้วก็เอาไป ทำการแสดงจริงได้แค่ อันกว่า แล้วก็ได้ตาด้วยนะครับเหมือนที่ซ้อมไว้เลย นี่แหละครับผมถึงกล้าพูดว่าผมยังพูดไม่ผิดเลยสักคำสำหรับตัวเจ้านฤนาถ นะครับแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมดูว่าน่าจะเป็นไปได้ตาม ที่ผมคิดไว้ออกมาปุ๊บเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะใช้งานในสนามจริงได้ครับ นะครับ เนี่ยแหละครับ ก็อยู่ที่มักใครมักมันชอบใครชอบมันนะครับจะพัฒนาไป ในแนวทางไหนก็ตามนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมเรื่องของ ความแม่น นะครับ แล้วก็จิตใจความเหนียวอันนี้แหละครับซึ่ง ได้มาแล้วในส่วนของความเหนียวเจ้าเยสีเทาได้คู่เกิดมาแล้วส่วนไอ้ ฉมวกเพชรมีความเหนียวอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับ ตั้งแต่พ่อของมันแล้วนะครับ แต่ส่วนของนฤนาถนี่ก็เป็นในส่วนของ ซุ้มใหญ่นะครับ ที่ผมได้แบ่งสายพันธุ์เข้ามา ก็น่าจะระดับ 5 ดาวเหมือนกันแหละครับ แต่ผมไม่รู้ว่าความเหนียวมันเหนียวไม่เหนียวไม่รู้นะ เพราะว่า ทุกครั้งเคยเอาไปทำการแสดงมันไม่เจ็บอะ เอาง่ายๆแต่ฉมวกเพชรก็ไม่เจ็บเหมือนกัน 2 ตัวเนี่ยเอาไปตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่ ออกกำลังกายตั้งแต่นวมตั้งแต่ต่างซุ้มจนถึงทำการแสดงชนะมาไม่เคยเจ็บ นะครับฉมวกเพชร3ไฟไม่เคยเจ็บ นะครับ นฤนาถก็1ไฟไม่เคยเจ็บตอนนี้ ติดลงที่ก้อยหักผ่าก้อยอยู่เดี๋ยวรอก้อยหายปุ๊บก็ เลี้ยงทำการแสดงต่อนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สายบ้านๆนะครับแต่ลูกเหล่าไม่บ้านนะครับลูกเก่าซุ้มใหญ่ทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ